วันนี้จะใช้ หมูเนื้อสันในนะคะ แล้วก็ตับหมู สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้พี่วัดจะพาทำลาบหมูนะ ลาบหมูวันนี้จะใช้ หมูเนื้อสันในนะคะ แล้วก็ตับหมู อันนี้ก็คือพริกป่นทำเองข้าวคั่วทำเองนะคะ แล้วก็จะมี หัวหอมแดงมะนาว แล้วก็ผักนะคะ ผักอันนี้มี อันนี้คือใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เวลาทำลาบนะที่สำคัญก็คือจะต้องมี ใบสะระแหน่นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของผักที่จะมากินกับลาบนะคะ พี่วัดใช้ผักกาดขาว แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ทำข้าวคั่วนะคะ คั่ว ข้าวสารนี่แหละ ให้ค่อนข้างไหม้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเวลาที่เราตำแล้วเนี่ยมันจะ ถ้าเราคั่วไม่มีไม่ไหม้ขนาดนี้เนี่ยนะ เวลาตำแล้วมันจะออกขาวๆเกินไปเนาะ ทำพริกป่นนะคะ เอาพริกแห้งมาคั่วให้สุกให้หอมนะคะ คั่วพริกคั่ว ข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ อืมอืม โอ้ยฉุน ข้าวคั่วก็มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำข้าวคั่วเสร็จแล้วก็มาตำพริกป่นนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะข้าวคั่วกับพริกป่นค่ะ ก่อนจะสับหมูนี่จะขอใช้เขียงแห้งๆหั่นผักก่อนนะคะ ใส่ ใบมะกรูดเข้าไปด้วย ใบมะกรูดเนี่ยจะ หั่นฝอยๆนะคะ ใบมะกรูดนี่มันเป็นใบอ่อนนะคะ ไม่ได้เอาก้าง ก้างตรงกลางออกนะคะ เพราะว่าเป็นใบอ่อน ก็ หั่นอย่างนี้เลยค่ะ หั่นฝอยๆอะเนาะ หั่นใส่ลาบนะคะ มันจะหอมนะ แล้วก็ต้นหอมผักชี หั่นใส่ลาบเราก็จะหั่นเล็กนิดนึงนะคะ หั่นฝอยนิดนึง ใส่ผักใบเขียวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ล้างให้สะอาดสะอาดนะคะเพื่อนๆ บางทีแบบผักชีใบเลื่อยเนี่ยมันจะมีดินติดอยู่ตรงโคนนะ ทำลาบวันนี้พี่วัดจะใช้หมูสันในนะคะ เพราะว่าหมูชิ้นส่วนอื่นน่ะ เคี้ยวไม่ค่อยออก ก็เลยใช้หมูสันในแทนนะคะ บางคนอาจจะใช้ตรงสันคอหมูหรือตรงส่วนที่มันติดมันบ้างเลยนะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่เราเลือกเนาะ ไม่ได้สับนะคะ ใช้วิธีหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้หนาเท่ากับหมูน้ำตกนะ หมูอันนี้มันไม่เหนียวนะคะ เป็นหมูสันใน บางคนอาจจะใช้หมูสับนะ แต่อันนี้พี่วัดไม่สับนะคะ ใช้เป็น เป็นแบบนี้ เป็นเนื้อหั่นบางๆนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นตับหมู ตับหมูก็จะหั่นบางๆเหมือนกัน วัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆของเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ นี่ก็มาลงมือทำลาบกันเลยนะคะ ของเราก็ง่ายๆนะคะ เราทำกินเองใน ในเซตน้อยๆนะ ไม่ได้ทำมากๆนะคะเพื่อนๆ เอาลง เอาหมูลงไปรวนเลย เอาหมูลงไปรวน จะสังเกตว่าพี่วัดจะใช้ไม่ได้ใช้เป็นหมูสับนะคะ ใช้เป็นหมูหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อจะให้เข้ากับอะไรอ่ะ ให้เข้ากับตับที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ รวนให้สุกนะคะ แล้วก็จะใส่ตับลงไปเลยนะคะ รวนพร้อมๆกัน เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ทำจำนวนมากนะคะเพื่อนๆ อือฮึ นี่ก็เยอะอยู่ แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย น้ำปลาเนี่ยจะได้เข้าเนื้อ รวนให้สุกเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ากินตับไม่ต้องสุกมากก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ ก็แบบไม่ต้องสุกถึงกับแข็งนะคะ ตับเนี่ย เอาแบบว่าเขายังมีความนุ่มอยู่นะ แค่นี้ค่ะ แต่พี่วัดอยากจะให้เขาสุก <laughs> เราอยากจะกินสุกๆมากกว่าเนาะ เราทำกินเองเนาะ เลือกเอาค่ะ แล้วแต่เราอยากได้แบบไหนนะคะ เพราะว่าตับเนี่ยมันจะมีแบบมันจะมีกลิ่น มันจะค่อนข้างจะมีกลิ่นนะ พี่วัดก็เลยใช้วิธีใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ ไม่รู้ล่ะพี่วัดให้มันสุกดีกว่า ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงลาบเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราส่วนที่เป็นเนื้อนะ เป็นเนื้อหมูที่เรารวนไว้แล้วนะคะ เอามาผสมเลยค่ะ เราก็จะมีน้ำซุปด้วยนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้ก็คือเราใส่น้ำปลาไปส่วนหนึ่งแล้วนะ แล้วค่อยมาปรุงอีกรอบเนาะ อุ้ยน้ำลายจะไหล หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เพราะว่าเราทำเองทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือ อ้าว เราใส่น้ำปลาไปส่วนหนึ่งแล้ว จะบีบมะนาวเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มาก ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็แล้วแต่ชอบนะคะ ปรุงรส ปรุงรสให้อร่อยตามใจเลยได้เลยค่ะ หอมหอม เราก็จะ ใส่ ใส่อะไรก่อนดี ใส่หัวหอม หัวหอมซอยนะคะ ก็คือทุกอย่างก็ต้องใส่นั่นแหละค่ะ เนาะ ค่อยๆใส่ทีละอย่างแล้วกันเนาะ เติมน้ำปลานิดนึงนะ เมื่อกี้เราปรุงไป หน่อยนึงละ แค่นี้ค่ะง่ายๆเนาะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป โอ้ยพริกป่นนี่ บอกเลยนะว่าเผ็ดมาก แต่วันนี้ขอเผ็ดหน่อย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วหอมมากๆ อืม ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ เมื่อกี้ที่เรามีน้ำซุปนะ ประเดี๋ยวใส่พริกป่นกับข้าวคั่วเนี่ย เขาก็จะ เขาก็จะข้นขึ้นนะ พี่วัดไม่ได้ทำเยอะๆนะคะ อาหารจะ เป็นอาหารที่ทำแล้ว กินหมดภายในหนึ่งมื้อนะ อืม เสร็จแล้วก็ใส่ผักพวกนี้เลยค่ะ ชิมรสชาติอร่อยแล้วนะ ก็ใส่ผักพวกนี้ลงไปค่ะ นะ จำได้ไหมคะเนี่ย ก็คือใบมะกรูดหั่นฝอยนะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่ลงไปมันจะหอมเนาะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชี นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะเนี่ย ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะคะ ลาบหมูก็แค่นี้ค่ะ เนาะง่ายๆ ทำไปแล้วก็น้ำลายจะไหล อืม อร่อยหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาจัดจานกันเลยค่ะ อร่อยลงตัวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดใส่จานเลยนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อหมูเราไม่ได้เป็นหมูสับนะ เป็นหมูที่หั่นชิ้นบางๆนะคะ โอ้ยหิว ทีนี้ก็จะมาจัดผักนะคะ ที่จะกินกับลาบเนาะ แตงกวาแล้วก็ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวสักหน่อย ผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ไม่รู้ออร์แกนิกจริงหรือเปล่า
อือฮึ
อ่าชุดลาบก็เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเนาะ ผักจิ้มนะคะ ผักจิ้มเรียบร้อย ลาบก็เรียบร้อย อาหารจานด่วนวันนี้ก็คือลาบหมูนะคะ ลาบหมูใส่ตับรสจัดจ้านนะคะ วันนี้ใช้พริกคั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเองนะคะ พร้อมกับผักสดต่างๆนะคะ มีแตงกวา ผักกาดขาว ถั่วฝักยาวนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ พร้อมแล้วค่ะ เวลาสำคัญก็มาถึงแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อืม จริงจะน่าจะทานกับข้าวเหนียวเนาะ อืม รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้ก็อร่อยถูกใจอีกแล้วนะคะ ทำง่ายด้วย ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ